สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่วัด
ศรีดอนมูล
วัดศรีดอนมูลนะครับผม จังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ก่อนที่พวกเราจะ ขึ้นเขาขึ้นดอยพวกเราก็จะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็วัดที่นี่ ขึ้นชื่อว่าสายมูต้องมานะครับ อ่าใครที่ชอบสายมู มากราบ สักการะบูชาที่นี่ได้เลย นะครับ
อ่า
พวกเราสองคนก็เพิ่งเคยมาเนาะ
ที่ท่านบอกเนอะ
นะครับ
บ่ายสองพอดีเลย
จะลงแน่เนาะเจ้า
บ่ายสองพอดีเนาะ
อ่าเดี๋ยวรอสักคำเนาะเจ้าหน้าที่ทางในมันจะพร้อมก็เลย
อืม ต้องบูชาอะไรบ้าง
เพราะครูบาจะลงสองโมงครึ่งนะ
ต้องใช้อะไรบ้าง
ตรงนี้จะเป็นชุดที่ไหว้คือห้าสิบบาท แล้วแผ่นทองชุดเล็กห้าร้อยชุดใหญ่พันห้าลงหน้าหน้าทอง
ต้องใช้สองอย่างใช่ไหม หรือว่าสองคนอันเดียวได้
ต้องคนละอันเจ้าแต่อันนี้ก็คนละต่อหนึ่งคนชุดละหนึ่งคน อันนี้ก็ต่อหนึ่งคน ชุดเล็กจะมีทองเก้าแผ่น ชุดเออชุดใหญ่จะมีทองเก้าแผ่น ถ้าชุดเล็กจะมีสามแผ่นตามนี้เนาะ อันนี้จะเป็นชุดไหว้ครูเพราะครูบาก็มีครูบาอาจารย์ ถ้าเราลงแน่เราก็ไหว้ครู แต่ถ้าน้องแบบไหว้แบบลงแน่น้องก็ไหว้ทั่วไปได้
แล้วเอาไหน
ก็ทั่วไป
จะไหว้ทั่วไปก็ได้
เลยนะ
อันนี้ จะมีปากมือมีเม็ดทอง
อ่า เท่าไหร่คะ ชุด
ไม่ได้กลับมาจากแม่กำปองแล้วกลับมา
ชุดนี้จะเป็นชุดไหว้นะห้าสิบบาทก่อน เดี๋ยวแผ่นทองอยู่ด้านในจะมีห้าร้อยกับพันห้า
อันอันนั้นคะ
เนี่ยทุกคนเราก็
อันนี้
ได้ไหว้ธรรมดาไปนะเพราะว่าเราเวลาเราจำกัด
ลงแล้วซะหน่อย มาถึงที่แล้ว อาจารย์ชื่อดัง
ไปทางไหน ถามถามเขาหน่อยเขาเดิน
ไปตรงไหนคะพี่
เดินออกขวามือเลยค่ะ สุดเทียตรงศาลาสีน้ำตาล
ตอนนี้ก็ร้อนมากแล้วทุกคน
อืมน่าจะ
ตอนนี้ก็เป็นบ่อน้ำทิพย์ เดี๋ยวถ้าพวกเรา มีโอกาส น่าจะได้กลับมา ลงนะหน่อยเนาะ
เดี๋ยวแล้วมาวัดมาอะไร
แต่พวกเราไม่ได้จะมาวันนี้หรอกแต่ว่าเราจะเที่ยวให้หมดก่อน ขากลับเข้ากรุงเทพเราอาจจะแวะมาเพราะว่าอาจเป็นเป็นทางผ่าน กลับบ้านเรา วันนี้เราก็มากราบไหว้ สักการะบูชาธรรมดาไปก่อนนะ ตรงนี้ ผมมากราบขอพรก่อน ไหว้ก่อน นะโมตัสสะ
ให้นะครับ
มะอะอุตุกังจังปาพุโตพุโตสีวลีจมาเทโรเทวตานะปูจิโตโสระโหปัจจยาธิอิอะหังวันทามิตังปะทาสีวลีจมาเทโรยะกาเทวะปูจิโตโสระโหปัจจยาธิอิอะหังวันทามิตังปะทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสปฏิปันตุเมสัพพสิสามินาสังวิโมพรหมจักมหาเทวาสัพพายกาปะลายันติโพหาจักมหาเทวาอภิลาภเมมหาปุญโญมหาโพตุเมเตภาหุปติพุทธังนะอาภุนะโมตายะวิวิระยะโยวิลาโหนายังวิระหิงสาวิระอาสีวิระอาสาวิระโยปัสสะมังนามะพุทธัสสะวะสัมปติชามินะเมตาโลกนะสุปราณิชาลินิยะอินดูอิติ เจ้าชาติก็ลงของสวรรค์
นะครับท่านนะครับท่านก่อนนะครับ
วันเจ้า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 
ใน
เจ้า
ความรู้
อืมไว้ตรงนี้
ให้เรียนข้างล่างนะครับให้มาเตรียมความพร้อมกันให้หมดก่อนเพื่อที่จะสักครู่เจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการให้ความรู้นะครับท่านนะครับตอนนี้อย่างเป็นทางการนะครับทางวัดก็จะเจ้าหน้าที่นะครับคอยต้อนรับท่านและก็มีการบรรยายความรู้นะครับเรื่องในความรู้เกี่ยวกับมหาการมหาวิหารครั้งนี้นะครับก่อนที่ท่านจะได้เข้าไป
ถ่ายรูปมันหน่อยนะ
นะครับถวาย เทียนพรรษานะครับ
ถ่ายดีคน ไม่ใช่ดีกว่า กับ ตอนนี้พวกเราก็ กราบไหว้พระเสร็จเรียบร้อยนะครับครับ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรียบร้อย
ตอนนี้ ตอนนี้บ่ายบ่ายสองแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปแม่กำปองกันเลยดีกว่า
อืม
ใช้เวลาจากนี้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะไปถึงนู่นก็เย็นพอดี นะเพราะเดี๋ยวเราต้องตีรถกลับมา นอนอีกที่หนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวจะมืดแล้วก่อน โอ้เดี๋ยววันนี้มีโอกาส มาสักการะบูชา เพียงเท่านี้นะครับผมต้องเดินทางแล้ว เราก็ขอพรให้ทริปนี้เราเดินทาง
ปลอดภัย
แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ
ครับสำหรับท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับเชิญมาได้เลยนะครับ
วันนี้ เป็นวันศุกร์
ขอให้แม่อ่านจะเป็น
จอดในยิงแค่ไหน
เนาะ ก็มาส่ง
ไปครับ
เราเราไม่อายอีกแล้วว่า ไม่ถ่าย
คุณมนต์ครับ
ครับทุกคนทุกท่าน
เอาน้อง
มนต์
มาถึงกันแล้วนะครับ
มาด้วย
ก็มาติดต่อสอบถามกับเจ้าหน้าที่คนทางวัดกันได้นะครับ
อืม
จัดลงหน้าทอง
เราจะ
ที่จะถวายสังฆทานนะครับ
บูชา
จะทำพิธีลงหน้าทอง
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหน่อยนะ
ก็มีทุกท่านได้ร่วมบูชานะครับ
ตรงนี้
ชุดเล็กชุดละห้าร้อยบาทนะครับ ชุดใหญ่ชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท สอบถามกับเจ้าหน้าที่กันได้เลยนะครับ
จะเป็นกำไร เสกแล้ว
มาค้าขึ้นเหลืองส้ม เหลืองส้ม
ถ้าอันนั้นเท่าไหร่
ครับมาถึงกันแล้วก็มาติดต่อสอบถามเจ้าหน้าที่กันได้เลยนะครับจะลงหน้าทองนะครับ
ปีเสีย อันนั้นจะสีหยกไหม เท่าไหร่อันนั้น
ร้อยห้าสิบบาท
ถ้าอันเนี้ย
ร้อยห้าสิบบาท
เท่ากัน
อ๋อไหนคะ
เหลืองส้ม
อันนี้แหละ
อ๋ออันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะมีปีเสียอันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้านนี้ อันนี้ก็เป็นปีเสีย
เหลืองส้ม
มันก็จะเป็น
เหลืองส้มบุษราคำ อันนี้เขียวแล้วเหรอที่รัก
เขียวมรกต
เขียวเหนียวซับค่ะ เขียวหยกเขียวเหนียวซับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะพี่ว่าเขียวนะ
ความร้อน ประมาณนี้เหรอ
เหลืองส้ม บุษราคัมค่ะ